สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกหนูก็มาเบิกในส่วนของผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ เพื่อเตรียมจะส่งให้กับคุณลูกค้าสำหรับลูกค้าที่โทรเข้ามาหาลูกหนูนะคะออเดอร์วันนี้หรือว่าที่ทักเข้ามาในแฟนเพจ Facebook ทุกท่านเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็อยู่ที่บริษัท D Network Worldwide ค่ะสำนักงานใหญ่มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่มีนบุรีสุวินทวงศ์ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดเนาะที่มีอาการในเรื่องของอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นชาปลายมือปลายเท้าอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ต้องการฟื้นฟูเร่งด่วนแนะนำเลยค่ะสำหรับดีบูเน่ชนิดผงชงดื่มแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรฟื้นฟูเร่งด่วนค่ะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษานะคะ หรือสอบถามราคาโปรโมชั่นกับลูกหนูตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะเราจะส่งให้ถึงหน้าบ้านค่ะ พร้อมทั้งมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ยกหูเข้ามานะคะ หรือว่าใช้นิ้วจิ้มเข้าไปที่ เพจ Facebook ได้เลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ โทรตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลูกหมูต้องขอตัวไปแพ็คในส่วนของผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ เตรียมจะส่งให้กับคุณลูกค้าออเดอร์วันนี้ก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย